สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาแนะนำการติดตั้งและการใช้งาน มัลติมอนิเตอร์ สำหรับการเรียนการสอนออนไลน์ครับ สำหรับครูหรือบุคลากรทางการศึกษาที่ต้องการใช้จอมอนิเตอร์จำนวนมากกว่า หนึ่ง จอในการสอน ก็ควรที่จะพิจารณาถึงรูปแบบในการติดตั้งและการใช้งานมัลติมอนิเตอร์สำหรับการเรียนการสอนออนไลน์ที่เหมาะสมนั้น จะต้องคำนึงถึงองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องด้วย เช่น ขนาดของหน้าจอมอนิเตอร์ จำนวนของจอมอนิเตอร์ การ์ดจอสำหรับประมวลผล โดยมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ขนาดของจอมอนิเตอร์ หากต้องการใช้จอมอนิเตอร์จำนวนมากกว่า หนึ่ง จอในการสอนนั้น สิ่งที่ต้องทราบก่อนก็คือ ขนาดของจอมอนิเตอร์ที่เหมาะสม ผู้สอนควรระบุขนาดของจอที่ต้องการสำหรับจอมอนิเตอร์ที่เหมาะสมสำหรับการเรียนการสอนออนไลน์ที่เป็นที่นิยม จะขอแบ่งตามจำนวนนิ้ว หรือสัดส่วนของจอได้ สาม แบบได้แก่ จอขนาดปกติ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ นิ้ว จอขนาดใหญ่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า นิ้ว และจอขนาดใหญ่พิเศษ สามสิบ นิ้วขึ้นไป ซึ่งรายละเอียดจะมีอยู่ในชุดความรู้ออนไลน์ชุดที่ สาม เรื่อง การเลือกมอนิเตอร์ที่เหมาะสมสำหรับการเรียนการสอนออนไลน์ และหากต้องการชมเป็นข้อมูลประกอบภาพและเสียง จะเป็นสื่อความรู้ออนไลน์ชุดที่ สาม เรื่อง การเลือกมอนิเตอร์ที่เหมาะสมสำหรับการเรียนการสอนออนไลน์ ทางนี้นะครับ หน้าจอทั้ง สาม แบบที่เป็นที่นิยม ผู้สอนควรเลือกหน้าจอที่มีความเหมาะสมในขนาดที่เท่ากัน หากประสงค์จะใช้ สอง จอ อาจใช้จอขนาดใหญ่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า นิ้ว และจอขนาดใหญ่พิเศษ สามสิบ นิ้วขึ้นไปก็ได้ แต่ถ้าประสงค์ใช้จอจำนวนมากกว่า สอง จอ เช่น สาม จอ หรือ สี่ จอ ควรเลือกจอขนาดปกติ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ นิ้ว จอขนาดใหญ่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า นิ้ว เนื่องจากหากจำนวนจอที่มากจนเกินไป จะทำให้ระยะห่างระหว่างจอมอนิเตอร์ และสายตาของผู้สอน มองไม่ทั่วถึง อาจส่งผลให้ปวดตาจากแสงสว่างที่มากจนเกินไป แต่ทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของผู้สอน บางท่านอาจจะใส่แว่นตากรองแสง เพื่อลดปริมาณของแสงก็ได้ สอง จำนวนของจอมอนิเตอร์ หลังจากที่ผู้สอนกำหนดขนาดของจอมอนิเตอร์แล้ว เช่น ต้องการใช้หน้าจอมอนิเตอร์โดยที่มีจอขนาดใหญ่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า นิ้วจำนวน สาม จอแล้ว สิ่งที่ต้องพิจารณาต่อไปก็คือ จำนวนของจอมอนิเตอร์ว่ามีผลกระทบโดยตรงกับเครื่องคอมพิวเตอร์อย่างไร ในกรณีที่ผู้สอนใช้คอมพิวเตอร์แล็ปท็อป จะไม่สามารถเสียบสายเชื่อมต่อแยกต่อได้มากกว่า หนึ่ง จอ โดยมากที่สุด สอง จอ คือ จอมอนิเตอร์ที่มาพร้อมกับแล็ปท็อป และจอมอนิเตอร์ที่ต่อแยกจากพอร์ตที่มาพร้อมกับแล็ปท็อป ทั้งนี้ต้องพิจารณาดูประเภทของพอร์ตด้วย ว่ามีความเข้ากันได้กับจอมอนิเตอร์ที่ต้องนำมาเชื่อมต่อด้วยหรือไม่ แต่สำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์แบบ พี ซี อาจจะต้องพิจารณาดูพอร์ตของการ์ดจอ ที่ติดตั้งมาพร้อมกับเครื่องคอมพิวเตอร์แบบ พี ซี ว่ามีการ์ดจอที่รองรับหรือไม่ ในกรณีที่การ์ดจอเป็นแบบ onboard อาจจะไม่รองรับจำนวนเชื่อมต่อจอมอนิเตอร์ที่มากกว่า หนึ่ง จอได้ แต่หากเป็นการ์ดจอที่มีคุณภาพสูง อาจจะมีจำนวนของพอร์ตการเชื่อมต่อที่มากขึ้น โดยรูปแบบของพอร์ตการ์ดจอและประเภทการ์ดจอที่เป็นที่นิยมในงบประมาณที่เหมาะสม ดังนี้ รูปแบบของพอร์ตการ์ดจอในแต่ละประเภทการเชื่อมต่อ การ์ดจอที่เป็นที่นิยมในงบประมาณที่เหมาะสม อาจแบ่งความนิยมออกเป็นราคาที่ไม่สูงมาก อยู่ในช่วงราคาที่ไม่เกิน สามพัน บาท ราคาปานกลาง อยู่ในช่วงราคา สามพัน ถึง แปดพัน บาท และราคาสูง อยู่ในช่วงราคา แปดพัน บาทขึ้นไป สาม การ์ดจอสำหรับประมวลผล การ์ดจอสำหรับประมวลผลที่เป็นที่นิยมในงบประมาณที่เหมาะสม ตามที่ได้แบ่งจากความนิยมด้วยราคาแล้ว ก็จะแบ่งได้เป็นชนิดราคาที่ไม่สูงมาก อยู่ในช่วงราคาที่ไม่เกิน สามพัน บาท ราคาปานกลาง อยู่ในช่วงราคา สามพัน ถึง แปดพัน บาท ราคาสูง อยู่ในช่วงราคา แปดพัน บาทขึ้นไป ในแต่ละช่วงราคาสามารถแนะนำได้ดังนี้ การ์ดจอชนิดราคาไม่สูงมาก อยู่ในช่วงราคาไม่เกิน สามพัน บาท ตัวแรกของการ์ดจอชนิดราคาไม่สูงมากจากค่าย Gigabyte ชื่อว่า Gigabyte สอง จี บี จี ดี ดี อาร์ ห้า จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ โดยคุณสมบัติประกอบไปด้วย ชนิด จี พี ยู NVIDIA GeForce จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ โดยใช้ Core Clock Boost หนึ่งพันห้าร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ Base หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ in โอ ซี Mode ขนาด Memory Size สอง กิกะไบต์ ประเภท Memory Type จี ดี ดี อาร์ ห้า สำหรับใส่ในสล็อต Bus Interface พี ซี ไอ Express สามจุดศูนย์ และรองรับการเชื่อมต่อ สอง พอร์ต ก็คือ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง พอร์ต และ ดี วี ไอ หนึ่ง พอร์ต ซึ่งจะทำให้สามารถเชื่อมต่อจอมอนิเตอร์ได้สูงสุดถึง สอง จอมอนิเตอร์ และให้ความละเอียดคมชัดสูงสุด Maximum Resolution อยู่ที่ สี่พันเก้าสิบหก คูณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ราคาอยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อยสามสิบสาม บาท ตัวถัดมาของการ์ดจอราคาไม่สูงมากจากค่าย เอ็ม เอส ไอ ชื่อว่า เอ็ม เอส ไอ จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ Aero ไอ ที เอ็กซ์ สอง จี โอ ซี ดี ดี อาร์ สี่ โดยคุณสมบัติประกอบด้วย ชนิด จี พี ยู GeForce จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ โดยใช้ Core Clock หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เมกะเฮิรตซ์ ขนาด Memory Size สอง กิกะไบต์ ประเภท Memory Type จี ดี ดี อาร์ สี่ สำหรับใส่ในสล็อต Bus Interface พี ซี ไอ Express สามจุดศูนย์ และรองรับการเชื่อมต่อ สอง พอร์ต คือ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง พอร์ต และ ดี วี ไอ หนึ่ง พอร์ต ซึ่งจะทำให้สามารถเชื่อมต่อจอมอนิเตอร์ได้สูงสุดถึง สอง จอมอนิเตอร์ ราคาอยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท การ์ดจอชนิดปานกลางอยู่ในช่วงราคา สามพัน ถึง แปดพัน บาท ตัวแรกของการ์ดจอชนิดราคาปานกลางจากค่าย ASUS ชื่อว่า ASUS วี จี เอ พี เอช อาร์ เอ็กซ์ ห้าร้อยห้าสิบ สี่ จี Evo สี่ จี บี จี ดี ดี อาร์ ห้า โดยคุณสมบัติประกอบด้วย ชนิด จี พี ยู Radeon อาร์ เอ็กซ์ ห้าร้อยห้าสิบ ขนาด Memory Size สี่ กิกะไบต์ ประเภท Memory Type จี ดี ดี อาร์ ห้า สำหรับใส่ในสล็อต Bus Interface พี ซี ไอ Express สามจุดศูนย์ และรองรับการเชื่อมต่อ สาม พอร์ต คือ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง พอร์ต ดี วี ไอ หนึ่ง พอร์ต และ ดี พี หนึ่ง พอร์ต ซึ่งจะสามารถทำให้เชื่อมต่อจอมอนิเตอร์ได้สูงสุดถึง สาม จอมอนิเตอร์ และให้ความละเอียดคมชัดสูงสุด Maximum Resolution ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ คูณ สองพันสองร้อยแปดสิบ ราคาอยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ตัวถัดมาของการ์ดจอชนิดราคาปานกลางจากค่าย Gigabyte ชื่อว่า Gigabyte วี จี เอ Radeon อาร์ เอ็กซ์ หกพันห้าร้อย เอ็กซ์ ที Gaming โอ ซี สี่ จี บี จี ดี ดี อาร์ หก โดยคุณสมบัติประกอบด้วย ชนิด จี พี ยู เอ เอ็ม ดี Radeon อาร์ เอ็กซ์ หกพันห้าร้อย เอ็กซ์ ที ขนาด Memory Size สี่ กิกะไบต์ ประเภท Memory Type จี ดี ดี อาร์ หก สำหรับใส่ในสล็อต Bus Interface พี ซี ไอ Express สี่จุดศูนย์ และรองรับการเชื่อมต่อ สอง พอร์ต คือ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง หนึ่ง พอร์ต และ ดี พี หนึ่งจุดสี่ เอ หนึ่ง พอร์ต ซึ่งจะสามารถทำให้เชื่อมต่อจอมอนิเตอร์ได้สูงสุดถึง สอง จอมอนิเตอร์ และให้ความละเอียดคมชัดสูงสุด Maximum Resolution ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ คูณ สองพันแปดร้อยแปดสิบ ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง บาท และการ์ดจอราคาสูงอยู่ในช่วงราคา แปดพัน บาทขึ้นไป ตัวแรกของการ์ดจอชนิดราคาสูงจากค่าย เอ็ม เอส ไอ ชื่อว่า เอ็ม เอส ไอ วี จี เอ อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย เมก สอง เอ็กซ์ แปด จี บี จี ดี ดี อาร์ หก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิต โดยคุณสมบัติประกอบด้วย ชนิด จี พี ยู Radeon อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย ขนาด Memory Size แปด กิกะไบต์ ประเภท Memory Type จี ดี ดี อาร์ หก สำหรับใส่ในสล็อต Bus Interface พี ซี ไอ Express สี่จุดศูนย์ และรองรับการเชื่อมต่อ สี่ พอร์ต คือ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง หนึ่ง พอร์ต และ ดี พี หนึ่งจุดสี่ สาม พอร์ต ซึ่งจะทำให้สามารถเชื่อมต่อจอมอนิเตอร์ได้สูงสุดถึง สี่ จอมอนิเตอร์ ราคาอยู่ที่ประมาณ แปดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวถัดมาของการ์ดจอชนิดราคาสูงจากค่าย Sapphire ชื่อว่า Sapphire วี จี เอ Toxic อาร์ เอ็กซ์ หกพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ที Extreme Edition สิบหก จี บี จี ดี ดี อาร์ หก สองร้อยห้าสิบหก บิต โดยคุณสมบัติประกอบด้วย ชนิด จี พี ยู Radeon อาร์ เอ็กซ์ หกพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ที ขนาด Memory Size สิบหก กิกะไบต์ ประเภท Memory Type จี ดี ดี อาร์ หก สำหรับใส่ในสล็อต Bus Interface พี ซี ไอ Express สี่จุดศูนย์ และรองรับการเชื่อมต่อ สี่ พอร์ต คือ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง พอร์ต และ ดี พี สาม พอร์ต ซึ่งจะสามารถทำให้เชื่อมต่อจอมอนิเตอร์ได้สูงสุดถึง สี่ จอมอนิเตอร์ ราคาอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำการติดตั้ง การใช้งานมัลติมอนิเตอร์ และแนะนำการ์ดจอสำหรับการใช้งานมัลติมอนิเตอร์ครับ เราหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์แก่ทุกๆท่านนะครับ หากทุกท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ